ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนอยู่กับแพรนะคะที่ช่อง onlyhalf ค่ะ ก็วันนี้ค่ะแพรจะมาสอนเพื่อนทุกคนนะคะ เล่นเพลงธิดาประจำอำเภอนะคะ ก็บอกเลยว่าเพลงนี้คือแบบแพรชอบมาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้เลิกสอนสักทีเนาะ ก็เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่คอร์ดตอนแรกแอบยากพอสมควรนะคะ ตอนนี้ก็พยายามทำให้เป็นคอร์ดที่เห็นได้บ่อยขึ้นนะคะ แต่ก็มีคอร์ดทาบออกมาเยอะพอสมควรนะคะ โอเคงั้นไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ก็สำหรับเพลงนี้นะคะ ใครที่เล่นคีย์ปกติเนี่ยแพรไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะว่าต้องหนีบ capo ไปที่ fret ไหนนะคะ เพื่อให้ได้คีย์ปกติเนาะส่วนแพรนะคะจะหนีบ capo ไปไว้ที่ fret 2เพื่อให้ได้เสียงที่สูงขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เพลงนี้นะคะแพรก็ จะมาสอนเป็นประมาณ2 pattern หลักๆนะคะ จะเป็น pattern ของวิธีการเกา แล้วก็ pattern ของวิธีการตีคอร์ดนะคะรวมกันเป็นทั้งหมด2 pattern นั่นเองเนาะซึ่งเพลงนี้นะคะอย่างที่บอกไปเลยเนาะว่ามีคอร์ดทาบโผล่ขึ้นมาเยอะพอสมควร ใครที่เป็นมือใหม่แล้วอยากเล่นเนี่ยก็แอบ recommend นิดๆนะคะ ก็อาจจะลองตัดบางอันทิ้งไปได้เนาะแต่ใดก็คือก็แอบยากพอสมควรนิดนึงนะคะ โอเคได้เนี่ยเดี๋ยวไปเริ่มกันที่ pattern แรกกันเลยดีกว่าค่ะ ก็เดี๋ยวเล่นให้ดูคร่าวๆเลยดีกว่าเนาะว่าประมาณไหนนะคะธิดาประจำอำเภอ Oh girl wow เธอช่างสวยงามเด่นเป็นเอกฉันท์ ความงามอยู่ในความต่าง Oh girl คร่าวๆนะคะ pattern ของวิธีการเกาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งถามว่าใช้ pattern นี้เล่นได้ทั้งเพลงหรือเปล่าสำหรับแพรนะคะ ก็ไม่ค่อยเล่นได้ทั้งเพลงนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยแพรจะชอบใช้เล่นในท่อนแรกนะคะ แต่ก็จะมี pattern อื่นแจมขึ้นมานะคะ โอเคก็สำหรับ pattern นี้นะคะ วิธีการเล่น pattern ในหนึ่งรอบเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือ มันก็คือ เบส3ดึง3แค่นี้เลยนะคะ ก็จะเป็น pattern ในหนึ่งรอบของ pattern วิธีการเกานั่นเองเนาะซึ่งเดี๋ยวแพรจะขึ้นสายให้ทางด้านบนเลยนะคะว่าสายเบสก็คือให้เพื่อนๆนะคะ ดึงสายสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะคะ ส่วนสาย3ก็คือให้เพื่อนๆนะคะ ดึงสาย3เลยค่ะ ต่อไปดึงวงเล็บ1 and 2นะคะ ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยดึงทั้งหมด2สาย ก็จะเป็นสาย1แล้วก็สาย2นะคะให้เพื่อนๆเนี่ยดึงพร้อมกันทั้งหมด2สายเลยค่ะ จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับวิธีการดึงสายของ pattern แรกนั่นเองค่ะงั้นไปที่ pattern 2กันเลยดีกว่าค่ะ ก็คือ pattern ของวิธีการตีคอร์ดนั่นเองเนาะซึ่งแพรนะคะจะชอบใช้เล่นในท่อนคอรัสนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเล่นให้ดูคร่าวๆเลยดีกว่าค่ะว่าประมาณไหนเนาะจะไปเรียนร้องเพลงลูกทุ่ง แม่คุณ เหลือบมองส กครั้ง สักวันจะร้องลูกทุ่งให้ฟัง คร่าวๆนะคะ pattern ของวิธีการตีคอร์ดก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งวิธีการเล่น pattern ในหนึ่งรอบนะคะก็คือ มันก็คือ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง ขึ้น ลง ขึ้น จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ pattern ของวิธีการตีคอร์ดนั่นเองเนาะโอเคก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ pattern ที่แพรจะมาใช้เล่นเพลงธิดาประจำอำเภอนะคะ แต่มันก็อาจจะมี pattern เสริมอื่นๆนะคะ ที่แพรไม่ได้สอนเนาะแต่ถ้าใครอยากเล่นตามแพร 100%เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นคอร์ดได้ทางด้านบนนะคะ แล้วก็จะมี pattern วิธีการเล่นที่ทางด้านนี้นะคะ แต่ถ้าใครอยากเล่น pattern ใด pattern หนึ่งทั้งเพลงนะคะ ก็ได้ comment เป็น pattern การเกาเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งเพลงนะคะ โอเคก็ งั้นเดี๋ยวแพรนะคะจะพาเพื่อนเล่นตั้งแต่ท่อนแรกนะคะไปจบท่อนฮุกเนาะแล้วก็ถ้าใครนะคะตามแพรไม่ทันอย่าลืมกด speed ได้เลยนะคะ ไปที่ 0.75 หรือว่า 0.5 เลยค่ะ งั้นไปเริ่มกันเลย 1 2 3 ธิดา ประจำอำเภอ Oh girl ว้าวเธอช่างสวยงามเด่นเป็นเอกฉันท์ ความงามอยู่ในความตา โอ้เธอ ว้าวอยากจะร้องเป็นเพลงให้เธอได้ฟัง แต่เสียดาย เธอบอกไม่ชอบลูกกรุง แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ จะไปเรียนร้องเพลงลูกทุ่ง แม่คุณ เหลือบมองสักครั้ง สักวันจะร้องลูกทุ่งให้ฟัง เพื่อคุณจะเลี้ยวมองกัน สักที คร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเพลงธิดาประจำอำเภอนะคะ ก็ถ้าใครชอบเพลงนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากสอนเพลงอะไรหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนาะอย่าลืมคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะงั้นนี้แพรไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย